กำหนดการในการจัดงานฌาปนกิจกำหนดการนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนกำหนดการบันทึกนะคะ ผู้เสียชีวิตที่ได้จากไป ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลที่สำนักงานเขตกำหนดการสวดอภิธรรมกำหนดการเผาหรือว่ากำหนดการแจกของชำร่วยนะคะ ว่าจะแจกวันไหนนะคะ ส่วนมากคุณลูกค้าก็จะแจกของชำร่วยนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยเผื่อบางคนที่เขาอาจจะมาจากต่างจังหวัดนะคะเขาก็ไม่มีกำหนดการว่าจะต้องมาวันเผาอย่างเดียวบางทีเขาว่างวันไหนเขาก็มานะคะ เพราะฉะนั้นของชำร่วยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่คุณลูกค้าเนี่ยต้องเตรียมจัดหาซื้อเอาไว้นะคะ ให้สมเกียรตินะคะ กับผู้ที่ได้ล่วงลับนะคะแล้วก็ได้เป็นทำครั้งสุดท้ายนะคะ ให้กับผู้ที่ได้เสียชีวิตจากไปนะคะ ก็ควรจะจัดอย่างสมเกียรติสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เราแนะนำเป็นร่ม 3 ตอนยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้เป็นโครงตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น สินค้ามีเลยพร้อมส่งคุณภาพดีเกรดพรีเมียม สามารถใช้งานได้จริงร่มมีความหมายที่ดี หมายถึงร่มเย็นเป็นสุข สามารถแจกและใช้งานได้ทุกเพศทุกวัย ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่ม นึกถึงธนาค้าร่มรวยค่ะ